อะไรอะอะไรเหรอลูก ตัวอะไร อ๋อเล็บลิ้น ขอดาว ขอดาวหน่อยลูก ขอดาวค่ะ ขอดาวให้หนูหน่อยค่ะ ไอ้พูดสักคำหนึ่ง พูดหน่อยหนึ่ง พูดหน่อยหนึ่งค่ะ เอ้าไม่พูดเหรอคะเอาขอหน่อย ขอหน่อย ขอดาวให้ยายหน่อย
No.
ขอดาว เอาคนนี้ขอดาวให้ยายหน่อยลูก
Mommy, mommy.
เอาบอกว่าให้จบคำอยู่ ให้กินอยู่แต่ว่าหนูขอดาวหน่อยได้ไหม
No.
ใจก็จะเห็นอยู่ดอกเนาะทางอุบลก็จะเห็นอยู่ดอกค่ะเมื่อวานนี่เนาะเพิ่นกลับไปบ้านเกิดเพิ่น ก่อนนี่ <laughs> อันนี้เพิ่นก็กลับมาหาคุณพ่อคุณแม่เพิ่นทางพี่แล้วเด้อแม่นี่หล่ะเป็นคนขอนแก่นแล้วเด้อ หล่ะเป็นคนขอนแก่น หล่ะเป็นคนขอนแก่นแล้วเด้อ ก็เปิดทีวีแน่ก่อไก่แน่ สาระ ฝรั่งแน่ หลายๆอย่างเปิดให้เบิ้ง หลายๆอย่าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาว311ดวงแล้วนะคะ ขอบคุณ มากมายก่ายกอง <laughs> หนูแต่งตัว หนูจะไป สวัสดีค่ะคุณยาย แชร์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณทุเรียน เป็นไดภาคใต้ฝนตกบ่ โอ้โหประสานกันกับมี ภาษาเด็กหน่อยเขาบอกได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตามที่เลี้ยงเคยเลี้ยงเด็กหน่อยมาเนาะ เพราะว่าคนเด็กหน่อยมันเกิดมาบ่คือกันอยู่แล้ว คือคนเฮานี่แหละ มันก็แตกต่างไปคนละอย่าง สมมติว่า เขาก็อยากสมองดีนะ แต่ว่ามันเขาเกิดมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นจังสิไหมเขาก็ ธรรมดาล่ะ บ่ยากได้ซุมือนี่ ผู้ใดอีหยังบ่ดีเขาเจ้าก็เอาเขาโรงเรียนสอนเรียนพิเศษผุนเยอะแยะ เรียนเก่งก็เยอะแยะนะคะ ขอบคุณค่ะ กินแล้วค่ะมื้อนี้ได้กินข้าวเช้าน้ำเด็กหน่อย